力で戦うか。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมขอมารีวิวเจ้าจีเรนตัวนี้กันนะครับผมแต่ก่อนอื่นก่อนใดเลยนะครับผมขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองมากๆนะครับผมสำหรับปีหน้านะ2024 ส่วน 2023 เนี่ยเราก็ทิ้งความเกลือไว้ด้านหลังนะครับผมแล้วก็มุ่งหน้าต่อด้วยความแบบว่าโชคดีนะครับผมในปี 2024 นะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาลุยกันที่เซนไคจิเรนกันต่อเลยนะครับผมก็ มาเริ่มกันที่ art card ดีกว่านะครับผม art card เนี่ยการ์ดหมัดนะครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยถูกลดเกราะลง 10% นะครับผมแล้วก็เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยนะครับผมเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะแล้วก็มีเกราะป้องกัน blast นะครับผมเวลาพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูนะครับผมสำหรับการ์ดหมัดของจีเรนแล้วก็การ์ด blast เนี่ยจะรีคี10 หน่วยนะครับผมเมื่อกดใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดฟ้าเนี่ยการ์ดฟ้าจะทำความเสียหายแบบระเบิดใส่ศัตรูนะแล้วก็ทำความเสียหายการ์ดฟ้าเนี่ยแรงขึ้นนะครับ 30% เป็นเวลา 3 วินาทีเมื่อกดใช้งานนะแล้วก็เพิ่มเติมนะครับผมจะทำความเสียหายการ์ดฟ้าแรงขึ้นนะครับ 80% ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยติด stun อยู่นะครับผมแล้วก็การ์ด ultimate นะครับผมจะทำความเสียหายรุนแรง จะทำความเสียหายรุนแรงนะครับผมสูงสุดใส่ศัตรูเลยนะครับแล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อกดใช้งานนะก็คือจะทำความเสียหายการ์ด ultimate เนี่ยแรงขึ้นนะครับ 50% เป็นเวลา 3 วินาทีแล้วก็จะต้านตุยเด้งเลือดนะครับเป็นเวลา 3 วินาทีเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะแล้วก็จะทำความเสียหายตัวละครที่อยู่นอกสนามที่ไม่ใช่สิความเสียหายเนี่ยจะโดนไปยังศัตรูที่อยู่นอกสนามด้วยนะครับผมแล้วก็ศัตรูที่โดนความเสียหายนอกสนามเนี่ยจะไม่ถูกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนจะไม่ตุยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีกรอบป้องกัน blast ด้วยนะครับผมเวลาพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่การ์ดเขียวนะครับผมการ์ดเขียวเนี่ยจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อกดใช้งานนะการ์ดเขียวเนี่ยจะเป็นการ์ดเขียวแบบระเบิดพลังนะครับผมก็คือจะรีคีขึ้นมา 50 หน่วยนะครับผมเมื่อกดใช้งานแล้วก็จะทำความเสียหายการ์ด blast เนี่ยแรงขึ้นนะครับผม 20% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับแล้วก็จะได้รับโอกาสในการ stun stun ศัตรูนะครับผมเมื่อโจมตีการ์ดหมัดหรือ blast นะครับผมมีโอกาสอยู่ที่ 30% นะ แล้วก็ต้องโจมตีการ์ดหมัดหรือ blast โดนด้วยนะครับผมแล้วก็จะเด้งเลือดนะครับผมทีละนิดเป็นเวลา 20 วินาทีนะครับผมลืมบอกว่าไอ การ์ดเขียวเนี่ยเวลาแบบว่าจะ stun ศัตรูเนี่ยเราไม่สามารถซ้อนทับไอ stack การกับเปอร์เซ็นต์การ stun ได้นะครับผมแล้วก็เปิดใช้งานได้แค่ 2 ครั้งด้วยนะครับแล้วก็จะทำลายการ์ดทุกใบบนมือของศัตรูด้วยนะครับผมสำหรับการ์ดเขียวของเราแล้วก็ combo ได้ทุกการ์ดนะครับผมยกเว้นการ์ดเขียวของเขาเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Main Ability ดีกว่านะครับผม Main Ability เนี่ยเมื่อเรากดใช้งานนะครับผมเราจะสุ่มทำลายการ์ดบนมือ 1 ใบ แล้วก็จั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมแล้วก็รีพลังชีวิต 30%รีคี50 หน่วยนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยถูกลดเกราะลง 50%เลยเป็นเวลา 15 วินาที แล้วก็ถ้าหากศัตรูเนี่ยติด stun นะครับผมจะทำความเสียหายของการ์ด Ultimate เนี่ยแรงขึ้นนะครับ 40%เป็นเวลา 15 วินาทีด้วย แล้วก็สามารถกด Main Ability ได้ก็ต่อเมื่อเวลาในเกมเนี่ยผ่านไป 25 วินาทีนะครับ เรามาดูเซนไค Unique Ability แรกดีกว่านะครับผมเซนไค Unique แรกเนี่ยก็คือจะทำความเสียหายใส่แท็กไซย่าแรงขึ้นนะครับ 20%ยกเลิกไม่ได้ แล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเริ่มเกมนะคือทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ 90%แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลง 40%นะครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยจะยกเลิกไม่ได้นะครับแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเข้าสนามมานะก็คือจะรีคี50 หน่วยนะครับผมทำความเสียหายแรงขึ้น 50%เป็นเวลา 15 วินาที และเปิดใช้งานได้ 4 ครั้งนะครับผมแล้วก็ลดความเสียหายได้รับลง 30%เป็นเวลา 15 วินาที เปิดใช้งานได้ 4 ครั้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยกเลิกสถานะผิดปกตินะครับผมแล้วก็จะรีพลังชีวิตขึ้นมา 35%นะครับผมเมื่อเพื่อนร่วมทีมทั้ง 2 คนเนี่ยถูกกำจัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เซนไค unique ที่2นะครับผมเซนไค unique ที่2เนี่ยก็คือจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อศัตรูเนี่ยกด RR มานะก็คือจะทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ 40%ยกเลิกไม่ได้แล้วก็เปิดใช้งานได้ 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็จะฟื้นฟูคีได้เร็วขึ้นนะครับ 70%ยกเลิกไม่ได้แล้วก็เปิดใช้งานได้ 2 ครั้งนะครับแล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดขึ้น 1 ระดับนะครับผมยกเลิกไม่ได้แล้วเปิดใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับผมแล้วก็จะเด้งเลือด หรือว่าเด้งพลังชีวิตนะครับผม 30%เมื่อพลังชีวิตของเราเนี่ยเหลือ0นะครับผมยกเลิกไม่ได้แล้วก็เปิดใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ผลักศัตรูไปในระยะไกลนะครับผมเมื่อทำการ cover change การ์ดหมัดมาช่วยเพื่อนสำเร็จนะครับแล้วก็ combo การ์ดฟ้าต่อได้นะครับผม แล้วก็เพิ่มค่าการใช้การ์ดทุกใบนะครับผม10 หน่วยให้กับศัตรูนะครับผมเมื่อสลับตัวขณะที่เราเนี่ยอยู่บนสนามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซนไค unique ที่3นะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามาหลังจากที่เราเนี่ยเซนไคนะครับผมก็คือได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเข้ามาสู่สนามนะหลังจากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยตุยนะครับผมก็คือจะทำความเสียหายการ์ดหมัดและ blast เนี่ยแรงขึ้นนะครับผม 30% ซ้อนทับกันไม่ได้นะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับสถานะนะครับผมลดอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ฟื้นฟูคิลงนะครับผม 30% เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผมแล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อกดใช้งานการ์ดหมัดหรือ blast นะครับเปิดใช้งานได้ 1 ครั้งนะครับผมแล้วก็คือจะสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือ 1 ใบนะครับผมแล้วก็ลดเวลาการเปลี่ยนตัวเพื่อนร่วมทีมด้วย 1 วินาทีนะครับผมแล้วก็ความสามารถเนี่ยจะถูก reset ใช้ได้ใหม่นะครับผมเมื่อเข้ามาในสนามครั้งถัดไปนะครับผม แล้วก็เซนไค unique ที่4นะครับผมจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อโคบมาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับจะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปแล้วก็เปิดใช้งานได้ 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดขึ้น 1 ระดับนะครับเป็นเวลา 15 วินาทีแล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อโจมตีการ์ดหมัดหรือ blast เนี่ยโดนศัตรูนะครับผมขณะที่เพื่อนร่วมทีมทั้ง 2 คนของเราเนี่ยถูกกำจัดไปนะครับจะรีคีขึ้นมา 10 หน่วยนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับสถานะต่อไปนี้นะครับผมก็คือลดอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตลงนะครับผม 15% เป็นเวลา 10 วินาทีแล้วก็รับความเสียหายของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมเป็นเวลา10 เอ้ย15 วินาทีเอ้ย15%นะครับผมเป็นเวลา 15 วินาทีครับขออภัย แล้วก็จะเพิ่มค่าการใช้การ์ดหมัดและ blast ขึ้นนะครับผม 3 หน่วยเป็นเวลา 10 วินาทีด้วยนะครับผม ก็เจ้าจีเรนเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับผมแปลมาอย่างยาวเหยียด 5 นาทีเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP Rating Match กันเลยดีกว่านะครับผมว่าเจ้าจีเรนตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เซนไคมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องไปลุยกันใน PVP Rating Match นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP Rating Match กันเลยดีกว่านะครับลุย ครับผมทุกคนเกมแรกของเราในวันนี้นะก็ เจอกับแบบว่า ทีมเหมือนจะเป็นทีมเซตเก่าแต่ก็ไม่ใช่นะทุกคนโอเคสวย โอ้โหแล้วผมโดนตีเข้ามาเลย โอเคผมเชนแล้วสวยงามมีฟ้าแบบนี้เขา จะเปลี่ยน โอเคเปลี่ยนไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่น่าจะลดซับเขานะผมว่า ไปแท็บโอเคสวย แล้วก็หลอดโอเคเอ้ยผม เอ้าแหลกตอนแรกผมนึกว่าผมเนี่ยจะแบบว่า ไม่ได้คอมโบเลยนะแต่ว่ามันก็ได้นะ โอเคมันก็หลุดงงๆมันแหลกอะทุกคนโอ้ เอาละสวยผมเชนได้สวยผมเชนไง ไปครับเดี๋ยว แถบไล่ไปก่อนแล้วก็หลบมาสวยสวยไม่เปลี่ยนหรอเพื่อน เดี๋ยวผมจะการเขียวนะทุกคน เปลี่ยนไหมไม่เชนอีกแล้วผมเข้าไปใกล้ก่อนแล้วบลา โซโหเขาเลือกถูกเขาเลือกถูก โอ้ เวอร์ไปสวยครับจะมาบลาสอย่างเงี้ยไม่ได้นะเพื่อนไปครับการเขียวอีกรอบหนึ่งครั้งสุดท้าย stun ไหมต้อง stun ให้ผมแล้วแหละรอบเนี้ย stun ไหม โอ้ไม่ stun เขา immune โอ้ผมหลบโอเคได้ perfect สวยงามมากแบบนี้เขาน่าจะเปลี่ยนน้องปังลงมาหรือเปล่านั่งไงน้องปังน้องปัง ค่อยๆเล่นไปก่อนครับ โอ้โหอีกนิดเดียวน้องปังต้องตุยแล้วแหละโอเคมันทำไมมันแหลกจังคือมันแหลกนิดนึงนะทุกโอเค ได้ perfect แบบนี้อีกแล้วทุกคนไปครับผมกายเขียวเยอะจัด กายเขียวผมเต็มไม้เต็มมือแล้วก็ฟ้ายัดโอเคครึ่งหลอด เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นคือจะเอาแบบนี้มันไม่ได้ไงเพื่อน โอเคมีแหลกนิดนึงเล็กน้อยถึงปานกลางไม่โอ้โหแต่มันก็แหลกอะมันหน่วงๆอะทุกคนมันเหมือนมีใครมาดึงขาไว้อะผมรู้สึกแปลกๆ ไปครับ เราต้อง มาอย่างนี้ไงก่อนมาอย่างนี้ก่อนแล้วก็รอจังหวะอีกทีสวยงามมากๆ7วิเราสามารถเอาจีเรนลงมาจบได้หรือไม่ ไปครับทุกคน สลับแบบเพื่อแบบว่าเล่นเวลาเยอะๆให้เวลาการสับสลับตัวเนี่ยมันแบบว่าได้สับ โอ้แล้วมีการฟ้าหล่นมาด้วย ผมขอฟ้ายัดไว้ก่อนละกัน ไม่น่าตุยอยู่แล้วโอเค เบาโหวงเลยครับผมโดนลบบัฟไม่เป็นไรเขาจะเอ้าเขาไม่แปลงร่างเหรอโอ้โหแย่เลยแบบนี้แย่เลยผมบลัสไปก่อนทีนึงแล้วก็เอาจีเรนมากดเมนนะทุกคนสวยแบบนี้ได้จบละอย่าออกนะเพื่อนอย่าออก สวยได้ดูท่าสวยของจีเรน เกมถัดมาครับทุกคนเหมือนแบบว่าเจอกับการ combination ทีมที่สุดจะเฟี้ยวนะครับผม แล้วเขา blast มาผมหลบมาแล้วได้การเขียวก่อนเลยไงทุกคนไปครับลุ้น ลุ้น stun ลุ้น stun แค่นั้นแหละลุ้น stun นะผม แล้วถ้าเกิดว่าเรากดการ์ดฟ้าเนี่ยเราจะแรงไงล่ะดูดิทุกคนแรงจัดอะ blast ไปโอเคหลบมาได้ perfect ด้วยอ่ะสวยเขามาแถบแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ ไปครับตบ combo หนึ่งทีสวยสวยไปครับถ้าเขาเปลี่ยนโกฟีดมาเนี่ย เปลี่ยนเร็วเกินเปลี่ยนเร็วเกินพี่โอ้โหแล้วแบบนี้ผมตุยเลยหรือเปล่า โอ้โหแบบนี้ ยังอยู่ยังอยู่แล้วเราสลับมาชนะสีแถบทีนึงโอเครอจังหวะโอ้โห ผมอุตส่าห์รอจังหวะหลบสวยๆแต่เขายังรอจังหวะฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมอามาไวจังอ่ะผมยังไม่ได้เลย เวอร์โอเคแล้วผมเดาถูกไงแค่นั้นแหละผมเดาถูกมาดิผม blast แล้วผมรอจังหวะหลบได้สวยตาเนี่ยหลบได้สวยแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละผม blast เลยไม่แคร์ไม่สนโอเคแล้ว stun อีกแล้วมาดิมาดิ stun อีกแล้วหรอ การฟ้าแรงๆการฟ้าแรงๆผมชอบว่ะสนุกว่ะทุกคนโอเคแล้วอยู่ในเกตเขาเต็มผมเปลี่ยนมาแล้วแบบนี้ผม skip time ไปเลยละกันแค่นั้นแหละ ไม่เป็นไรนะเราใช้ไปนะสำหรับ skip time ของฮิโตะเพราะเราไม่ได้รีวิวแล้วนะครับผมสำหรับฮิโตะ ultimate รีเกตไปเลยครับผมถ้าเขาไม่ตุยก็ถือว่าเราได้รีเกตไปนะไม่เป็นไร บึ้มไป ตุยไปที่ท้องโอ้โหไม่ตุยเรียบร้อยผม tap ไปหนึ่งทีเขามีฟ้าไหม โอ้ my god อุ้ยโดนไปเต็มๆ เปลี่ยนเลยครับแบบนี้เปลี่ยนเลยโอเค เรียบร้อยมีการเขียวด้วยผมอะการเขียวระเบิดพลังมันดีอย่างนี้นี่เองผมขอ blast แล้วกันสวย มีการเขียวอีกแล้วสวยจัด โดนเต็มๆเต็งๆตึงๆแต่ไม่แรงแล้วนะอันนี้อู้แต่ก็เกือบ โอ้โหดีนะผม quick attack ไม่งั้นนะผมโดนแน่ทุกคนผมโดนล่าแน่ ถ้าเกิดว่าผมไม่ quick attack โอ้ยรอดโอ้ยเอาแล้วทำไมมันไม่ quick attack อ๋อเกือบแล้วเกือบซวย ผมเกือบซวย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่มั้งได้อยู่สวยงามสวยงามเปลี่ยนมาดิตัวอะไรก็ได้อะสีไหนก็ได้ เปลี่ยนมาดิไม่เปลี่ยนหรอไม่เปลี่ยนหรอโอเคเปลี่ยนถูกโอ้ยมาเปลี่ยนจังหวะถูกอีก ผมโดนฟ้าโอ้ไม่ ยังผมยังรอดผมยังรอดไปเลยโอ้ RR2 มา RR2 มาไวเกินทุกคน ทำไม RR2 เขามาไวจัง <laughs> ผมยังไม่ได้ใช้โอ้ยแล้วผมเดาถูกอีกแล้วแค่นั้นแหละ คือผมยังไม่ได้ใช้ RR แรกผมเลยเขาใช้ RR 2แล้ว เวอร์ไป โกฟีดมาผมรอจังหวะหลบโอเคเขาแท็บไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้โหอะไรอ่ะ ผมหลบเอาได้ perfect แบบนี้ผมกด RR ดิครับรออะไรผมไม่มีรีไม่มีรออยู่แล้ว โอ้โหเขา2 RR แล้วเราเพิ่งได้ใช้ RR เดียวบ้า บ้าไปแล้วผมจะบ้าทุกคนโอ้ผมเจอ2 RR อย่างนี้ผมไม่ไหวอะ ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง โอ้แต่ดีนะเขาเดาไม่ถูกเราได้ใช้ RR ไปก่อนแค่นั้นแหละเขา RR ใส่เรา2รอบเขายังแบบว่ายังเอาเราไม่ลงเรามันแข็งเกิน ผมหลบแล้วยัดเลยดีกว่าไหมเนี่ยยัดไปเลยแล้วกันโอเคสวยตุยเลยไหม ความแรงระดับมหังการ แรงไหม เอ้ยแบบนี้ท่านี้ตุยหรือเปล่า ท่านี้ตุยไหมโอ้ลาตุยเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปเจอกันเกมถัดไปดีกว่านะครับผม มาครับเกมนี้เหมือนกับเจอแบบว่าทีมไฮบริดไซย่านะครับผมไฮบริดไซย่า จะเอาจริงกับผมเกินไปหรือเปล่า โกฮังนี่ดาวแบบบึ้ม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  over trap เรียบร้อย over trap แบบนี้ก็เรียบร้อยครับผม ผมหลับตากดการ์ดเลยอะเมื่อกี้คือ over trap ปุ๊บจบแม่ผมก็จบเหมือนกันตอนเนี้ย เปลี่ยนมาถูกอีกแล้วอะไรเนี่ยมีการ์ดฟ้าไหมไม่มีผมหลบอ้าวไม่ได้ perfect โอ้ผมนึกว่าเขาจะการ์ด blast มาคนนี้เขาเหลี่ยมนะคนนี้เขาเหลี่ยมนะเปลี่ยนไหมบิสโกฮังโอเค โอ้โหเราโดนล่าทุกคนเราโดนล่าแล้ว เราโดนล่า มาโดนล่าเหรอไม่มีต้านครบนะเพื่อนใจเย็นก่อนผมไปตรงกลางแล้วหลบนะ หลบ โอ้โหเรียกเขาล่าเราจริงเขาล่าเราจริงทุกคนแย่แล้วผมเปลี่ยนจีเรนเลยครับผมความถึกของเราเนี่ยมันอหังการ ไปครับ มันก็ไม่มันเหมือนจะไม่ถึกเท่าไหร่เอ้ารีบแปลงร่างเกิน รีบแปลงร่างเกินเพื่อน มันไม่มีการ์ดนะน่ะไม่มีไม่แปลงร่างน่ะมันมีการ์ดแต่ว่าการ์ดมันน้อยหรือเปล่า โอเคผมก็เปลี่ยนดิครับรออะไรอ่ะไม่แรงหรอก เบาๆยังไม่บิวอัพไงผมโอเคผม full screen เลยรอบนี้ผมวัดใจวัดใจวัดเชิง9 7 2 2 7โอ้โหน้อยจัดเอ้า900มาดิ900ก็มาครับเอ้ยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนมันเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร มันเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรโอ้โหเรียบร้อยผมเสีย ต้องบำรุงแต่ว่าไม่เล่นต่อแล้วนะเรียบร้อยเขาเปลี่ยนมาสวยจัด โอ้เสียดาย โอ้เสียดายจริงแบบนี้ชีวิตแรกของน้องโกฮังก็น่าจะตุยก่อนแต่ว่าโอ้โหเสียดายอ่ะแทนที่เราจะแบบว่า ได้แบบตอดเลือด เจ้าบิสโกฮังแต่ว่าไม่ได้โอ้โห มาดิ ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ฮิตโตะผมว่าเอาจริง จีเรนด้วยจีเรนผมก็เอาจริงเพราะว่าจีเรนผมในโคตรเก่งโคตรอันตรายทุกคน แรงเวอร์ มาเราจังหวะเข้ามาแบบนี้ก็มีไม่เขียวไหมโอ้โหผมเสียวสีเขียวจังเลย ไอเครื่องหมายตกใจเนี่ยผมชอบกลัวจะเป็นสีเขียวเหลือเกินมาครับรีคีแบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือ ไป ถ้าเปลี่ยนโกฮังมานี่โดนผมแน่โกฮังแดงอ่ะบิสโกฮังอ่ะ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรโอ้โหการ์ดมาเราเบามากแต่ว่าถ้าการ์ดบลัสเเนี่ยแบบสุดแรงสุดโต่งนะครับผม รอจังหวะโอเค มาแถบไล่ไปก่อนครับแล้วก็ โอเคอู้แล้วเขาหลบได้ perfect เขาหลบได้ perfect สวยจัด โอ้โหแย่แล้วเราตกอยู่ในที่นั่งลำบากแบบที่สุดในโลกไม่เคยจะตกขนาดนี้ โอ้โหผมว่าเราน่าจะเสียฮิตโตะว่ะทุกคนโอ้ยแย่แล้ว เสียฮิตโตะแน่เราซับเขาไม่ทันโอ้โห แย่แล้ว และเหลือจีเรนตัวเดียวเราจะ โอ้โหเกมนี้ผมแพ้แน่ทุกคนทุกคนว่าผมแพ้ไหมกดคอมเมนต์มา จะบอกกดเลขเดี๋ยวเหมือนสเตฟานอีกโอเคผม last แท็บโอเคสวยสวยสวย ฟ้าเลย อาเลยยัดเลยยัดเลยไม่สนไม่แคร์มาครับแล้วผมขอกดการ์ด blast แล้วกันนะถึงแม้การ์ดบัตรเราจะเบาแต่ว่าผมขอให้มันไม่ถูกก็พอขอให้เขาเดาไม่ถูกก็พอแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ โดนแน่ โดนไปก่อน4,900,000สวยงามสวยงามตัวปัญหาเราไปแล้วผมแต่ขึ้นมาโอเคเขาแถบ เขาน่าจะเปลี่ยน ทางหรือเปล่าโอเค โอ้ยแย่ละลาก่อนทุกคน ลาก่อนทุกคน ลาก่อนถ้าเขา RR มาเราก็มีสิทธิ์รอดอยู่นะแต่ถ้าเขาไม่ RR มานี่เราก็ไม่มี2ชีวิตไงทุกคน สวยสวยเอ้ยหรือว่าเรามี2ชีวิตแล้วเขา RR หรือยังผมลืมอ่ะ ผมลืม อีกทีไหม โอเค RR ได้ไม่เป็นไร เรามี2ชีวิตดูเลือดเราเด้งอยู่ทุกคนเลือดเด้งเยอะจัด โอ้โหเวอร์แล้วเราเดาผิดเรียบร้อยครับผมไม่เป็นไรนะ ผมว่าผมเอาชนะได้ทุกคนเชื่อใจผมไหมทุกคนมั่นใจผมไหม ทุกคนต้องไว้ใจผม ทุกคนเชื่อใจไหมขอแค่เชื่อใจ ขอแค่เชื่อใจแค่นั้นแหละมาครับแล้วเขาไม่มี cover change ด้วยไม่มีตัว cover change ขอให้เปลี่ยนกวางมาได้ดิโอเคสวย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 เปลี่ยนกวางมาเลยผมยัด damage สูงสูงไปเลยแค่นั้นแหละมาครับรอจังหวะกด main โอ้โหแล้วเขาทำลายการ์ดเขียวผมทำไมอ่ะผมไปหลบตรงกลางนะทุกคนสวยแค่นั้นแหละผมพลิกเกมผมพลิกเกมผมพลิกเกม วู้ ผมพลิกเกมแค่นั้นแหละโดนผมจบด้วยแค่นั้นผมไม่สนใจว่าแอนิเมชันมันนานหรือไม่นานผมจบหมดครับผมแค่นั้นแหละเดี๋ยวไปเจอเกมถัดไปครับผมพลิกเกมตึงๆ มาครับเกมถัดมาเหมือนจะแบบว่าเจอผสมผสมนะครับผมสำหรับโกคู Family หรือว่าเบจิต้า Family เอาหมดคนนี้เอาหมดแต่ว่าน่าจะเป็นโกคู Family นะแบบนี้ผมหลบไม่ได้ perfect สักทีผมรอจังหวะถอยมาแล้วหลบ มาได้ไหมเงินได้แค่นั้นแหละเปลี่ยนไหมล่ะผม blast เลยไม่แคร์อุ้ยแล้ว stun ด้วยสวยจัดไม่มีการ์ดฟ้าทุกคนโอ้ไม่มีการ์ดฟ้าผมขอหมัดแล้วกันแล้วเดี๋ยวไป blast นะ blast โอเคสวยเขาเปลี่ยนนะไม่เป็นไรเขาเปลี่ยนก็ไม่เป็นไร การ์ดฟ้ามาด้วยผมอึดอ่ะผมอึดพอตัว นั่นแหละอึดจริงอึดจัง ผมหลบเขาโดดไหมโดดหรอแบบนี้ก็เอาไปก่อนครับการ์ดฟ้าโอ้โห ตุยเลยหรอโอ้โห ออกเลยคือแบบมันแรงมากทุกคนโอ้เวอร์จริงเมื่อกี้ผมยังตกใจเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปดีกว่านะครับผม ครับทุกคนก็เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะเกมนี้เนี่ยเจอแบบว่า UI Goku ที่เป็น Ultra ด้วยก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่กลัวเนี่ยเราก็จะสู้ได้อย่างสบายใจเราต้องเอาสีเหลืองมาแบบกดดันเขาไว้ก่อนนะครับผมเพื่อให้เขาเอ้ยไม่ใช่สีเหลืองมาสีแดงมาแบบว่าให้เขากดดันโอเคสวยสวยผม full screen ไงแล้วผมหมัดไปก่อนโอเคนะเขาเปลี่ยน อะไรนะจาเนมบ้ามาผม blast ไปก่อนใจเย็นค่อยๆรอมาสวยขอการ์ด blast เยอะๆเยอะๆสวยเยอะๆก็สวยดีแบบนี้ลากยาวผมโอ้โหแรงจัด ไปครับโอ้โหการ์ดไม่จั่วเสียดายมาก แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ผมกดการ์ดอื่นสวยสวยครับสวยครับมา แบบนี้โดนผมเขาเปลี่ยนนะแบบนี้เขาต้องเปลี่ยนแน่เปลี่ยนแน่โอเคเปลี่ยนแน่ทำไมไม่ว่า เปลี่ยนจริงผมบอกเลยว่าเขาเปลี่ยนจริงแล้วผมการ์ดฟ้าเบาอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นโอเค โจมตีไหมไม่โจมตี ผมไม่มีเกราะป้องกัน blast โอเคหลบได้สวยจัดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา ถ้าเขาเปลี่ยนจาเนมบ้าเนี่ย ผมว่าเปลี่ยนมารอดีกว่าเดี๋ยวจาเนมบ้าจะลงมาเพราะอันเนี้ยไอเนี่ยมันจะลงมาไม่ใช่จาเนมบ้าผมพูดผิดตัวโอ้โห ขอให้ combo หมดขอให้ combo หมดขอให้ combo หมดไอตัวนี้มันไม่มีจั่วการ์ดเร็วขอให้ combo หมดนั่นไงแค่นั้นแหละ ไม่มีการ์ดไม่มีอะไรจั่ว เรียบร้อยดีครับรออะไรอ่ะ ผมรอจังหวะโอเค ได้ เราจั่วการ์ดเขียวแล้วแบบนี้อุ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ผมจะยอมไหมผมไม่ยอมดีกว่าถ้าผมยอมนี่ผมจะเกมเสียเปรียบ ผมไม่เคยยอมผมไม่ยอมเพราะว่าจีเรนของเราเนี่ย มีต้านเอ้ยไม่ใช่มีตุยเด้งเลือดแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ อึดด้วยโอเคโจมตีไหมไม่โจมตีเข็ดอะดิเข็ดอะดิ การ์ดเขียวเหมือนเดิมครับผมแล้วเราก็จะ stun ได้หรือไม่ stun ได้หรือไม่แค่นั้นจบโอ้โหแล้วจะรีบจั่วการ์ดทำไมล่ะเพื่อน รีบจั่วการ์ดเพื่อผมเปลี่ยนเลยแล้วก็ drop รอจังหวะสวยๆแค่นั้นแหละมา มันไม่ได้เพื่อนนะมันไม่มีเกตหลบอ่ะ อุ้ยผมอุตส่าห์จะ drop combo โอเคเขา trap ไม่เป็นไรครับ อุ้ย โอเคผม trap ไว้ก่อน ผม trap ไว้ก่อนจีเรนมาเอ้ยไม่ใช่จีเรน ฮิตโตไปครับแบบนี้โดนแบบนี้โกฮังโดนแบบนี้โกฮังโดนโดนผมยับโดนผมยับแบบนี้ตุยแน่ผมยัดแบบการ์ดแบบรัวจัด แบบนี้ยังไงก็ต้องตุยอ่ะ ติดคีย์ด้วยสวยจัดเพื่อนฮิตโตตัวแบกในช่วงนี้เลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันกำลัง tier ขึ้นเลยนะตอนนี้ มาผม blast อ้าวแล้วได้ด้วยแบบนี้ blast ต่อโอเคสวยแล้วแบบนี้ผมหมัดมาแล้วแบบนี้น่าจะโดนผม RR แน่นอนมาผมลงมาแล้ว RR เลยครับผมเพื่อชนะสีเอ้ยไม่ใช่เพื่อเสมอสีไปครับการเขียวจบมาพอดีนะเอ้ยสวยจัด <laughs> สวยสวยแล้วเหลือเจ้าโกคูตัวเดียวจะทำอะไรได้บอกผมหน่อยได้ไหม บอกผมหน่อยได้ไหมทุกคน ก็สำหรับผมนะจีเรนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะผมว่ามันดีนะมันถึกแล้วก็ถึกระดับหนึ่งไม่ได้ถึกมากขนาดนั้นแต่ว่าถึกนะแล้วก็แรงด้วยโอเคสวยแบบนี้จบเกมหรือเปล่าจบเกมหรือเปล่า โอเคแล้วเขาออกเลยเหมือนจะรู้ตัวนะครับผมก็ฝากจีเรนไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะก็คลิปนี้เนี่ยคงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบุย